เปิดแล้วโฮมโปรลาดกระบัง จัดใหญ่ว้าวกว่าเดิม มาดูไฮไลท์สินค้าเรื่องบ้านที่น่าช็อปกัน กระเบื้องไซส์ big ใหญ่ เยอะตอบโจทย์ทุกประเภทการใช้งาน อ่างอาบน้ำและฝักบัวมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบใช้งานฟินใหญ่สะใจ Color Solution หุยทุกคนโซนนี้ก็ใหญ่สีคือละลานตามาก เฉดสีเยอะอุปกรณ์ครบ มีเครื่องผสมสีอยากได้สีอะไรเสกให้ได้ กระจกตั้งพื้นบานใหญ่แบบตะโกนส่องเห็นทั้งตัวแน่นอนรองเท้า safety เพิ่มความปลอดภัยในการทำบ้าน เรื่องความปลอดภัยเราต้องเล่นใหญ่ไว้ก่อน chandelier จ้า chandelier เวอร์มากใหญ่สุดหรูหราไม่ไหวแล้วแม่จะร้องไห้ไฟผนังและไฟทางเดินสูงใหญ่มีใครให้มากกว่านี้อีกไหม จะเอาเท่าไหนจัดไปเลยจ้า Fit for you ออกแบบเฟอร์นิเจอร์ให้เข้ากับทุกพื้นที่ จะเล็กจะใหญ่แค่สั่งมาเขาจัดให้ได้หมด โซน Ergolife ก็มาใหญ่ สนับสนุนให้ทุกคนมีเก้าอี้ที่ดีตามหลักสรีรศาสตร์เฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์สวนก็ดีอ่ะ อันเนี้ยต้องเล่นใหญ่ไว้ก่อนค่ะพ่อสอนไว้ เปิดใหม่ครั้งนี้เขาใหญ่ไม่เกรงใจใครจริงๆ มาช็อปกันได้แล้ววันนี้ที่โฮมโปรลาดกระบัง แล้วพบกันมานะนะฮิฮิ